แมวเหมียว แมวเหมียวพักผ่อนกัน อยู่ในกุฏิสบายๆนะลูกนะ นอนกันอยู่ในนี้ลูกนะ <laughs> พี่กับน้องช่วยกันอ๋อพี่ช่วยน้อง พี่ช่วยน้องเช็ดหัวเกาหัวให้ <laughs> พี่ทองเก่งนะ ทองเก่งดูแลน้อง สีสี ดูแลน้องสีสี น้องเล็กสีสี <laughs> ดูแลอย่างดีนะเช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดหัวเช็ดหู ดูแลกันเนาะน่ารักดีจังเลยโอ้ น่ารักจังจังน่ารักจังจังเก่งเก่งลูกเก่งลูก เป็นพี่เลี้ยงให้เนาะ เป็นพี่เลี้ยงเป็นแม่เลี้ยงเป็นพ่อเลี้ยงให้ <laughs> ครับ ทางนี้นอนในนี้สองเหมียว สองเหมียวใครเนี่ย ทองน้องทอง น้องทองขาวกับน้องทองหางหยักเหรอ ทองขาวนอนหางหยัก ทองขาวนอนกับน้องทองหางหยักใน ในที่นอนกล่องตรงนี้ก็ เฮ้ยด้านนี้ก็มีด้านนี้ก็มีทองด้วยน้องทองน้อง ทรัพย์ทวี น้องสีสี สีสีหางกวัก ทางนี้ใครอ๋อนี่แม่ลายเสือ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูกแม่ลายเสือ แม่ลายเสือมานอนกับลูกด้วย <laughs> นี่น้องทองหางยาว ทองหางยาวกับ เทาเทาขาว <laughs> เทาขาวอยู่นี้เนาะ ตรงนี้ลูกใครเนี่ยทองหางกวัก ทองหางกวักอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มีอีกหลายๆเหมียวนี่ พี่บุญทอง อันนี้เทา เทาเล็ก มณีมณีทรัพย์ สามสีใหญ่ สามสีใหญ่ตรงนี้ นี่ใคร น้องอะไรลูก น้อง มณีนิน มณีนิน น้องส้มลิ้ม <laughs> ส้มลิ้มอยู่ในกรงลูกนะส้มลิ้ม ส้มลิ้มทำ กรงให้นอนตรงนี้กว้างขวางละ กรงตรงนี้กว้างขวาง มีที่ใส่ทราย ที่ใส่ทรายตรงนั้น กรงตรงนู้น ครับก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องๆเหมียวเดวัดธงชัย ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ มีความรักความเมตตาต่อน้องๆเหมียวขอบุญกุศลทั้งหลายที่ทุกคนทุกท่านมีเมตตา ต่อน้องเหมียวจงเป็นพระปัจจัยนุนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาที่ใดขอได้ต้องความมุ่งมั่นปรารถนาทุกกันทุกคนทุกท่านเทอญ ครับก็ขอยุติไว้นี้เท่านี้ก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ